อ่ะเริ่มแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเรากินข้าวเช้ากันวันนี้ กินไวเป็นพิเศษ ปกติจะกินเจ็ดโมงวันนี้เจ็ดก่อนเจ็ดโมงเนาะ อ่ะนำเสนออันดับแรกเลยครับ ก็คือ อันนี้ใครรู้บ้างตอบหน่อย อันนี้นะ ก็คือตัว อ่าเขาเรียกว่าปลาดุกทอดกรอบ ผัดพริกแกงใส่ใบกะเพราแล้วก็ ใส่ ใบมะกรูดทอดกรอบด้วยนี่ครับเอามาเอาเร็ว เอาดิ เธอ อาปากเอายัง โอเค อื้อหือ อร่อยมาก สูตรและวิธีการทำ เดี๋ยวโพสต์ให้นะ แต่ว่า เธอต้องกดติดตามเราด้วยนะ อ่ะขออีกคำนะนี่ใหญ่ๆเลยอืม อร่อยอ่ะ คือบอกว่า สูตรนี้ ต้องทอดให้กรอบๆอย่างนี้ถึงจะอร่อยดี อืม อร่อยมาก อืม รสชาติกำลังดี คือ ปลาเวลาเราทอด น้ำมันกรอบๆแล้วมันคลุกกับพริกแกงออกหวานนิดๆเนี่ยจะอร่อยอ่ะ เอาดิ เอาอย่าง อืม ไม่กินเนี่ยอด อืม อืม ต่อไปนะครับ อันนี้เมนูที่สองแนะนำ ลองไปทำดูนะครับ อืม อืม เป็นใบยอ แกงกุ้ง แกงคั่วกุ้ง แกงกะทิ ใส่ใบยอเนี่ยอย่างนี้ อืม อ่ะขอสักคำเถอะ ใครสนใจ เดี๋ยวโพสต์ให้ว่าทำแบบไหนสูตรนี่ครับอ่ะ อืม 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 โอ้โห บอกแล้วว่าช่องนี้มีแต่ของอร่อย อ่ะ เห็นไหมเห็นกุ้งไหมเนี่ยกุ้ง อืม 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 ว้าย อืม อืม ต่อไป อันนี้เป็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะอันนี้เป็นน้ำพริกปลา น้ำพริกปลานะ อ่าวิธีการทำแล้วก็สูตรเนี่ยพี่หนวดเดี๋ยวลงในโพสต์ให้นะครับ น้ำพริกปลาเนี่ยเนี่ยเห็นไหม หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็ อาจิ้มกันเอาหน่อไม้แล้วก็แตงโม แตงโมอ่อนที่เราปลูกเองต้ม น็อกน้ำเย็นวิธีการเอ้ยน้ำเต้าน้ำเต้าขอโทษทีน้ำเต้า ปลูกแตงโมทุกทีสงสัยต้องปลูกแตงโมแล้วแหละ อ่าเป็นน้ำเต้าวิธีการทำให้หวานกรอบอร่อยน็อกน้ำเย็นก็ไปดูเดี๋ยวโพสต์ให้ อ่ะนี่อ่ะเดี๋ยวกินกันดีกว่า นี่ น้ำพริก อ่ะใครพร้อมแล้วจัด อือ อันนี้เป็น น้ำเต้าอ่อน อือหือกรอบ หน่อไม้ บ้านเราปลูกเอง อืม อร่อย
เขาทำมายัง ทำมายัง
หน่อไม้เนี่ยเอามาเผาก่อนนะ
ใส่น้ำไปก่อน
แล้ว เก็บใส่ตู้เย็นต้องฟิต เนี่ย เสร็จแล้วพอเราจิ้มเนี่ยเอามาก็มาต้มอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาจิ้มกับน้ำพริกอร่อยมาก วาย เผ็ด อุ้ยโทษที โอ้โหอ่ะ เผ็ดๆเลยเนี่ยโอ้โหน้ำพริกนี่เผ็ดมากเลยเธอเราใส่พริกขี้หนูไป
มันเขียวด้วย
อืม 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 แตงโมอ่อน ยังลืมทุกทีจริงๆนี่เนาะ
แตงโมอ่อนอีกแล้ว
เออสงสัยต้องปลูกแตงโมแล้วอ่ะ
แตงโมอ่อนอีกแล้ว
เออน้ำเต้าน้ำเต้า อืม อืม โอ้โห อืม อืม